ตรงบริเวณนี้จะปลูกผักบุ้งนะครับ ก็น่าจะได้สักสองร่อง ยาวไปถึงนู่นแหละฮะต้นกล้วยนะครับแล้วก็ ยาวไปถึงต้นกล้วยทางนี้ก็กลับมานี้ ก็ปลูกปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะครับอายุสั้นนะเตรียมปรับพื้นที่หน่อย แล้วก็ใกล้น้ำนะใกล้น้ำอย่างนี้ดีมากนะครับ ใกล้น้ำดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อนะครับวันนี้ วันนี้เหนื่อยมากเลย <laughs> ริจะทำนะครับริจะทำในโครงการ โครงการใช้แรงหาเงินนะครับโครงการนี้เขาเรียกโครงการหาแรงใช้เงินส่วนไอโครงการที่ ไม่ได้หาใช้แรงหาเงินก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอานี้เวลาช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะ จับจอบมาขุดขุดดินตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดือนนี้น่าจะ ปรับเป็นร่องได้แล้วใช้เวลาปรับร่องสักสามวันนะเพราะว่าค่อยๆทำไป ก็เดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จก็จะไปไปเล่นฝั่งนี้ต่อเนี่ยนะฝั่งนี้เป็นที่ราบเหมือนกันแต่ว่าหญ้าหญ้าแบบนี้มันขึ้นสูง นะครับแล้วก็ใกล้ทานน้ำดีอ่ะนะน้ำดีมากชอบนะครับก็เลยให้ไปออกกำลังกายใช้เวลาว่างนะครับถ้างานในส่วนของ ออนไลน์แล้วก็ทำไปปกตินะ ออฟไลน์ก็ทำปกติก็มีภารกิจต้องไปส่งต้นโกโก้ด้วยอะไรด้วยหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังจะต้องไป ทำเรื่องการเกษตรธุรกิจการเกษตรอีกนะครับอีกตัวสองตัวด้วย โอเคครับโชว์ให้เห็นพื้นที่ว่าเราจะปลูก ผักบุ้งกัน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคย ขุดดินมานาน แต่ก็อยากจะลองทำดูเพราะดินมันดีแล้วก็อยู่ชายน้ำด้วย อันนี้เราจะปรับเป็นร่อง สองร่องนะครับร่องนี้ร่องร่องนู้นร่องหนึ่ง ร่องสูงร่องหนึ่งร่องต่ำร่องหนึ่งน่าจะปรับมาเท่ากัน เดี๋ยวก็ดูพื้นที่ จะปลูกเป็นผักบุ้งจีน เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ กำลังจะเป็นเรื่องเป็นราว ทำร่องผักบุ้ง ตรงนี้ ก็เป็นหลุมอยู่ ครึ่งเส้น ร่อง ร่องเบี้ยว ร่องไม่ตรง เดี๋ยวค่อยๆปรับนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อน เหนื่อยหมดแรง <laughs> สู้ๆ